สั่งอาหารเต็มโต๊ะในเมนูลาบลู่ใช้งบไม่ถึงหกใบแดง เรื่องของเรื่องคิดว่าเอ๊ะวันนี้ถ้าเรามีโจทย์นะ เช่น ตอนปลายปีที่แล้วต้องเลี้ยงดูปูเสื่อต้อนรับแขกและร่วมกันสังสรรค์ แต่ว่าบังเอิญ budget เรามันมีน้อย จะลองจำลองเหตุการณ์ว่าถ้ามากัน ห้าหก คน แล้วงบไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทที่ไหนกัน ก็มีหลังไมค์ว่าเออที่นี่เนอะชื่อว่าร้านเรื่องของลาบ อยู่ใกล้ห้าแยกสันติธรรม โอ้ก็มาตามคำคูเออคำขอ request มานะครับ มาถึงก็สั่งสั่งสั่งเอาแบบว่านั่งกิน ห้าหก คนเนี่ย แต่ว่างบไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทมีจริงหรือ อ่ะเสี่ยวเออตั้งโต๊ะ มาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ ล้างคอล้างคอกันนะ <laughs> ลาบเนื้อดิบมาถึงก็โงดครับโงด ถ้าเป็นลาบเนี่ย โอ้ตกถ้วยละ สามสิบ บาทครับ โงดละ ห้า บาทได้หกโงดครับ สามเขียง ลาบหมีคั่วลาบหมูควบ <laughs> สามเขียงถูกใจ ต้มเนื้อขมอยู่ ละลายในปาก สามเขียง ซ่าเนื้อดิบ อันนี้มันแปลกๆไปหน่อย ให้สองเขียง กินส้มหมกไข่ โอ้โห อันต่อบ้านต่อเมืองครับ ราคาจานนี้ ยี่สิบ บาท ให้สองเขียง ต้มแซ่บหมู รวมวงนี้เปิ้นฮื้อกันสามเนาะผมก็ตามที่เขาบอกก็แล้วกัน อยู่ที่สามเขียง ซ่าหมูสะดุ้ง อันนี้อันถึงขั้นว่าซ่าหมูแปลกๆนะ ผมให้อยู่ที่สองเขียง และไส้ตอนทอดอยู่ที่สองเขียง คือความจริงมันต้องมีน้ำจิ้มเออน้ำจิ้มหน่อยอ่ะไส้หวานทอดอยู่ที่สองเขียง และเอ็นไก่ทอด โอ้ไปมาให้มันเย็น เอ็นไก่ทอดอยู่ที่สองเขียง หมูมะนาวเนี่ย โอ้โหจานละสามบาทครับ แต่มันเจอรสหวานครับรสหวานเนี่ยกินง่ายเมาง่ายให้สองเขียง ชุ่มคอ ชุ่มคอ ลู แดงฮะแดงห้าม ผมให้อยู่ที่สามเขียง อันนี้จะแปลงกว่าอันอื่นหน่อยนะครับ เพราะว่า detail รายละเอียดมันเยอะต้องแต่งองค์ทรงเครื่อง หมูสามชั้นทอด โอ้สองเต็มห้าเขียง โอ้มันเต้าบ้านเต้าเมืองมาปอเนาะมันใหญ่แล้วไปครับ กินครบบลง หมูแดดเดียวอยู่ที่สองเขียง ยำไส้ตันอยู่ที่สามเขียง อันนี้ดีกว่าหมูมะนาวหน่อยเนาะ และตำไข่เค็ม โอ้อันนี้ถือว่านัวๆครับ ผมให้อยู่ที่ สามจุดห้า เขียง โอ้ใจได้ครับ มันนัวมันนัว และปีกไก่พญายมทอด ปีกไก่ทอดนี่ผมดูแล้วเพื่อนให้จะทอดมาก่อนเนาะ แต่ตามราคานะครับ สองชิ้นมันสามบาท ตกอันละสิบบาท ผมให้อยู่ที่สองส่วนห้าเขียง ผมต้องบอกเลยนะว่า back to the basic ง่ายๆนะ ไปชำระเงินที่เคาน์เตอร์เลย แล้วก็มาปุ๊บ โอ้โห ราคามันถูก ผมไม่ได้บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นยังไงบ้าง แล้วแต่เรื่องของความชอบและเรื่องของราคา แต่หลักใหญ่ใจความอยู่ที่ทั้งหมดทั้งมวลเฉลี่ยถ้ามากัน หก คนไม่ถึงคนละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งในนั้นก็รวมถึงมิกเซอร์ด้วย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆ คุณผู้ชมนะครับว่าใครที่อยากจะไปลิ้มลองนะอยู่แถวห้าแยกสายธรรม แล้วลองกด Google Map เข้าไปดูเพื่อนๆก็จะเห็นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผมว่ารสชาติตรงเนี้ยเรียกว่า โอ สคูล นะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะชอบอีกบรรยากาศหนึ่ง เพื่อนๆที่อยากให้ไปรีวิวร้านลาบในเชียงใหม่ที่ไหน คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ครับอนัท